สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถักดอกไม้ใช้ไหมพรมของวีนัสนะคะ และใช้เข็มข้างเบอร์ 4 ค่ะ เอาไหมพรมมาปลาพันตรงปลายนิ้ว1รอบ ใช้เข็มข้างเบอร์ 4 ค่ะ ควักขึ้นมา1ครั้ง ล็อก1ทีค่ะ ค่ะ ล็อกเสร็จแล้วก็จะเหลือให้เหลือปลายเอาไว้ เราจะถัก X ลงไปในวงกลมนี้7ครั้งนะคะ X คือไม่ต้องพันปลายเข็มค่ะ ควักลงไปเลย อันนี้ 2 3 4 5 6 แล้วก็7ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้มันชิดกันค่ะ พอมันชิดกันแล้วเราก็ควักไปกับหลักแรกตรงนี้นะคะ ค่ะ ควักเชื่อมมา ค่ะ นี้ก็จะได้รอบแรก จะได้เป็นวงกลม ต่อไปรอบที่2ก็ขึ้นโซ่1เราจะถักลงไปทุกหลักหลักละ2ครั้งนะคะ อันนี้คือหลักแรกตรงที่เราเชื่อมมาเมื่อกี้ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะลง2ครั้งก่อนอันนี้2เราก็จะถักไปแบบนี้ทุกหลักนะคะ หลักละ2ครั้ง มันก็จะได้ทั้งหมด14หลักนะคะ รอบนี้ค่ะ ก็หลักละ2ครั้งหมดเลยค่ะ นี่ลองนับดูนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ค่ะเสร็จแล้วก็ถักเชื่อมไปกับตรงนี้ตรงหลักแรกตรงนี้ถักเชื่อมมาเลย ค่ะต่อไปก็จะเป็นแถวที่3ขึ้นโซ่1เราจะถักลงไปในทุกหลักนะคะหลักละ1ครั้ง ถักเอกลงไป ค่ะนี่หลักแรกที่เราเชื่อมมาเสร็จแล้วก็อันนี้คือหลักที่2หลักที่3ค่ะก็ถักไปตามหลักแบบนี้จนครบ มันก็จะได้อีก14หลักเท่าเดิมนะคะ ค่ะนี้ก็ครบแล้วก็นับได้14หลักนะคะ6 8 10 12แล้วก็14ตรงนี้ ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วเราก็เชื่อม ไปกับหลักแรก เชื่อมตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนสีได้เลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะทำกลีบ ค่ะก็ควักลอดห่วงมา ค่ะเสร็จแล้ว ดึงเส้นสีขาวให้มันตึงนิดนึง มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ ค่ะต่อไปตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่4 1 2 3 4ค่ะต่อไปเราก็จะย้อนควักนะคะ ย้อนควักมาในหลักถัดมา มันก็จะอันนี้ก็ นับเป็น2ค่ะอันนี้เป็น2อันนี้3แล้วก็ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็น4แล้วก็ควักลงไปตรงที่เดิมที่เราถักเชื่อมมาเมื่อกี้ อันนี้ก็นับเป็น5ค่ะเสร็จแล้วก็ถอดผ่าน1เส้นก่อน ต่อไปก็ถอดผ่านทีละ2เส้น ค่ะถอดผ่านทีละ2เส้นจนหมด ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็จะจบ1รอบนะคะ รอบที่2แล้วก็ขึ้นโซ่1อันนี้ก็นับเป็น1ต่อไปก็ย้อนควักมาเส้นนี้ ก็นับ2ค่ะนับ3 4 5ต่อไปก็6ก็ควักลงไปที่เดิมนะคะ ตรงนี้ก็ควักลงไปที่เดิมก่อน อันนี้คือ6ถอดเข็มเหมือนเดิมค่ะผ่าน1เส้น ค่ะต่อไปก็ผ่าน2เส้น ผ่าน2เส้นจนจบ ค่ะต่อไปก็รอบที่3ขึ้นโซ่1ก็นับเป็น1นะคะแล้วก็อันนี้ก็2 3 4 5 6ค่ะแล้วก็7ก็ลงไปที่เดิมก่อนควักลงไปตรงที่เดิมก่อน ค่ะก็เป็น7ค่ะถอดเข็มเหมือนเดิมค่ะ ถอดเข็ม ผ่าน1เส้นก่อนต่อไปก็ผ่าน2เส้น ต่อไปก็แถวที่4ก็ขึ้นโซ่1ก็นับ1ด้วย แล้วก็อันนี้2 3 4 5 6 7ค่ะต่อไป8นะคะ8เราจะถัดมาอีกหลักหนึ่งเราจะเลื่อนมา อันนี้8เลื่อนมาในหลักถัดมา ค่ะแล้วก็ถอดเข็มเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะมี8เส้นนะคะข้างบน2 3 4 5 6 7 8ค่ะพอได้8เราก็ถอดเหมือนเดิมค่ะถอดผ่าน1เส้น ค่ะต่อไปก็ผ่าน2เส้น ค่ะถอดไปจนกว่าจะจบ ค่ะต่อไปก็รอบที่5รอบที่5เราจะซ้ำใน8หลักแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ ที่มันได้8หลัก โดยที่ไม่ต้องขึ้นโซ่เราก็จะอันนี้คือโซ่ที่2หลักที่2เราจะควักในเส้นที่2นะคะ ไม่ต้องขึ้นโซ่ก็ควักมาเลย ก็นับเป็น2 3 4 5 6 7 แล้วก็8 8ก็ลงที่เดิมนะคะลงหลักเดิมก่อน ค่ะแล้วก็ถอดเข็มเหมือนเดิมค่ะ สรุปแล้วคือ8หลักนี่เราจะทำซ้ำ2ครั้ง ค่ะแล้วก็ถอดเข็มผ่าน2เส้นจนจบ ค่ะก็สรุปแล้ว8หลักนี่มันก็จะมี2แถวนะคะแถว2แถวนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มลดนะคะ ค่ะเริ่มลดมันก็จะควัก ในเส้นที่2นี้ ค่ะเส้นแรกผ่านไปข้ามไปแล้วก็ควักในเส้นที่2ควักในเส้นที่2ก็คือควักลอดห่วงมา ค่ะมันหลักมันก็จะหายไป1หลักนะคะมันก็จะลดลง ค่ะแถวนี้มันก็จะเหลือแค่7ค่ะนี่ก็นับเป็น2 3 4 5 6ค่ะเหลือ7นะคะควักซ้ำลงไปในหลักเดิม อันนี้คือ7ค่ะในแต่ละหลักเราจะควัก3ครั้ง3ครั้งนะคะหลักนี้ก็จะ3ครั้ง ก็จะทั้งหมดเราจะใช้หลักตรงนี้ไป3หลัก ค่ะอันนี้7ถอดเข็มเหมือนเดิม ถอดเข็มผ่าน1เส้นก่อนต่อไปก็ทีละ2เส้นจนจบ ค่ะต่อไปเราก็จะควักลอดห่วงมาอีกนะคะ หลักมันก็จะลดลงไปอีก ค่ะก็ควักลอดห่วงมาก็ได้นับเป็น1ค่ะต่อไปก็2 2แล้วก็3ค่ะนี่ก็4 5ค่ะควักลงไปในหลักถัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็น6ค่ะมันก็จะเป็น6แถวนี้ก็ปลดเข็มเหมือนเดิมค่ะ ค่ะแถวต่อไปก็ ควักลอดห่วงมาอีก ก็เหลือ1อันนี้นับเป็น1 2 3 4 กับ 5 ก็หลักเดิม ค่ะถอดเข็มเหมือนเดิมค่ะพัน1เส้น ต่อไปก็พัน2เส้นค่ะ อันนี้ก็2เส้น พัน2เส้นจนจบ ค่ะอันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ค่ะขอบตรงนี้เราก็จะ เก็บขอบเหมือนกับที่เราขึ้นมาให้มันเท่าๆกันกับฝั่งนี้ เก็บขอบก็คือเอา ควักลอดห่วงมาตลอดเลย ควักแบบนี้ ค่ะก็ควักลอดห่วงมาอย่างนี้ อันนี้คือหลักที่3ต่อไปหลักที่4ก็ที่เดิมนะคะควักที่เดิม อันนี้คือหลักที่4อันนี้ก็ได้1กลีบ ค่ะมันก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะไปในกลีบต่อไป อันนี้ก็คือหลักถัดไปเราก็ถักลอดห่วงมา ค่ะถักลอดห่วงมาเสร็จ ตรงนี้ เราก็จะขึ้นโซ่4เหมือนกลีบแรกเลยทุกอย่างเหมือนกันหมด3 3แล้วก็4พอได้4แล้วเราก็ย้อนควักเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม ค่ะก็ควักมาแบบนี้อันนี้นับ2 3 4ค่ะควักลงที่เดิม ควักลงที่เดิมเสร็จแล้วก็ถอดเข็มผ่าน1เส้น2เส้น ค่ะอันนี้ก็2ทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ค่ะก็ทำขึ้นไปเหมือนกลีบแรกหมดเลย จำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ1กลีบเราจะใช้หลักสีขาวนะ3หลัก ทั้งหมดตรงนี้เราก็จะได้ทั้งหมด5กลีบ นะคะก็จะเหมือนอันนี้ 2 3 4 5ค่ะก็จะได้ทั้งหมด5กลีบ ค่ะสายสีขาวนี่เราไม่ต้องใช้แล้วเราก็ตัดออก ค่ะพอตัดออกแล้วเราก็ถักมาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนจบ คราวนี้ก็เหลือกลีบสุดท้าย นะคะมันก็จะเหลือ3หลัก ค่ะพออันนี้กลีบสุดท้ายค่ะแล้วก็ขยับไป แล้วก็ขึ้นโซ่เหมือนเดิมขึ้นโซ่4 2 3 4ค่ะทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ค่ะนี่ก็จบ แล้วก็เก็บไปข้างหลังนะคะ ก็ซ่อนได้ข้างหลัง ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้แบบนี้ลองไปถักกันดูนะคะ ง่ายๆสำหรับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ